โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงกิจกรรมครั้งล่าสุดของเรา staff นี่มีเดอะโชคเติ้งบิ๊กไอโบ๊ทอ่า
ไอ้โบ๊ท
แล้วก็ลูกโอนะครับผมอ่า
ผมเป็นพิธีกรเออ
ขอบคุณทุกคนที่จัดงาน
ให้กูมาจัดการไอ้พวกที่โง่ดัก
ไอเด็กที่โง่ดักด่าน
ไอ้สัส
ก็เงินรางวัลนี่ได้มาจากผู้เล่นในเซิร์ฟทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ทุกคนน่าจะรู้กฎกติกาของกิจกรรมนี้ดีนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มนับเลยนะสาม สอง หนึ่งไป โอเคครับออกตัวครับอู้
มาแล้วครับ ลุยครับออกตัวครับมาเลยครับเฮ้ยนี่มีคนขับรถมาครับมีคนขับรถมา
ไอดีห้าสิบครับแบนด้วยครับห้าสิบแบนด้วยครับ
ห้าสิบทำไมครับ
ห้าสิบแบนด้วยครับห้าสิบขับรถมา
แบนด้วยครับแบนเลยครับ
ลูกโอลูกโอเราขับนำเลยเราขับนำเลย
ขับรถมา
ไม่เอาทำไมรถสตาร์ทไม่ติดอ่ะใคร
ไอ้เหี้ยใครปิดกุญแจรถวะ
กด N เลย
ไอ้เหี้ยใครปิดกุญแจรถไอ้มึงหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
กด N กด N ไม่ได้กดเว้ยคนเล่นนี่แหละกด
คนเล่นอ่ะคนเล่นแม่ง
เราเราอย่าไปชนเขานะเดี๋ยวแม่งร้องอีกก็
มีคนดับว่ะ
มันมีคนดับรถ
บอกไงเราเรานำหน้า
นำบอกให้นำไปเลยนำไปเลย
เออนำไปเลยโอเค
สุดไปเลย
มันมีคนดับรถแล้วรถสตาร์ทเปิดกูดิ
เอาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ยใครแม่งเอาเสกหิมะออกมาวะเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวด้วย
อยู่แค่นี้แหละเรา
เออ
นำไว้ก่อนนะรู้ยัง
ครับตอนนี้นะครับเกมนะวิ่งมาแล้ว
ตอนนี้ถึงบนสะพานแล้วครับเรียกได้ว่ากิจกรรม
ตอนนี้ไปครับ ลุกไปครับ
เอาเฮ้ยไปนะเอาไป
เนี่ยดำเนินได้อย่างรวดเร็วมาก
โอ้ยตามมาทำผิดโอ
เฮ้ยสตาร์ทอย่าพาลงอีก
้
ทางนี้เว้ยเหี้ยรถ สตาร์ไอ้เหี้ยปวดหัวเลย
นำไปลงหน้าเลย
ล้มเหลวล้มเหลว
ล้มเหลวจริงๆไอ้เหี้ยนี่จัดการมาอย่างดีนะ
ใครเลยใครนำเลยดู สงสารด้านหลังมาก
ครับตรงมาเลยครับตรงมาเลยครับตรงมาเลยตรงมาเลยครับตรงมาเลยตรงมาเลยครับ
มาเลยตรงตรง
ตรงครับผมตรงครับ
เอาขนาดนี้อันดับหนึ่งก็ไอดี
ตรงครับตรงครับ
อย่าเลี้ยวดิ
สาม
เอาแค่เก้าคนแรกนะอู้พวกอยู่หลังนี่เหมือนจะหมดสิทธิ์เลยวะ
มันยังมันยังมีหวังครับมันยังมีหวัง
มันยังมีหวัง
เดี๋ยวโชค
เรายังมีหวัง
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวโชคต้องมาตรงเครื่องบินให้ทันนะ
ฮะอู้โปเต้โปเต้มีการหยุดแล้วแบบแต่งตัวเอา หมัดลูกเต๋าออกมาด้วยครับ เหมือนเขาจะใจเย็นมากนะ
ตอนนี้นะครับผมเอ้ยคนนี้ผมว่าวิ่งไวเกินนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ๊ะมันแก๊งเดียวกันนี่ว่าเนี่ยแก๊งเดียวกันนี่ว่าเนี่ย
โอ้โห
นำไปดินำไปดิ
ดูมุมสูงครับดูมุมสูงเนี่ย
เฮ้ย อ่าดูมูสู
มุมสูงนะมุมสูงนะมีคนกำลังวิ่งเข้าผ่านมาแล้ว
ทำไมยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดวิ่งเร็วยังวะ
เดี๋ยวจะไล่ดูจากแรกๆไปจนถึงท้ายๆเลยแล้วกัน
แก๊ง นี้นี่มัน
เนี่ยเนี่ย
ว่าแก๊งนี้แม่ง
จากยี่สิบเอ็ดดิยี่สิบเอ็ดอ่ะ
มันแก๊ง เดียวกันกับเมื่อกี้นี่ว่า
Why you gonna be so rude
แก๊ง เดียวกันไง
จากยี่สิบเอ็ดดิยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดส่งยี่สิบเอ็ดกลับดิแม่
เป็นไรวะ
ดูกันอ่ะครับตอนนี้ครับคนที่น่าจะเป็นที่หนึ่งนะฮะไอดีอะไรครับเนี่ย
เออ โอ
ที่หนึ่งอันนี้นะ
นะวันนี้นี่วิ่งเดินแบบไม่สนใจเลยแล้วดูนะ
ไปเครื่องบินเลย โอไปเครื่องบิน
อ่า
นะ
โอไปเครื่องบินเลย
โอ้แต่งตัวนี่ครับที่หนึ่งครับอู้
แต่งตัว ที่หนึ่งอะที่หนึ่งของเรานะ
ยอดยอด
สามารถสามารถที่รู้สึกยังไงครับที่หนึ่งครับอู้ตอนนี้
โอเครื่องบิน
ดูเลยนะครับไม่สนแล้วผมจะวิ่งต่อครับ
ไม่สน
ผมจะวิ่งต่ออย่างนี้
นี่สงสัยเขาจะรีบมากครับเสื้อไม่ใส่ครับ
ร้อนเลย
ไม่ครับไม่ครับคุณคุณ
ไปเครื่องบินครับ
เดี๋ยวโชคเดี๋ยวโชคมาหน้าขบวนเลยเดี๋ยวโชค
คุณเขาบอกเขาบอกว่าอย่าชวนคุย
เดี๋ยวโชคลากขบวนเครื่องบินเลย
เดี๋ยวโชคมาเลยมาเลย
มาวิ่งกับเขาด้วยเราอู้อู้อู้ใจเย็นใจเย็นอู้
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
รถถลาย
รถแรงรถแรง
ค่อยๆไป
สตาฟเรา
ค่อยๆไป
เฮ้ยขับดีๆดิเฮ้ย
เราไม่ได้รีบขนาดนั้นเรา
อือ
เขา
รอ
หือ
บอกไปขึ้นเครื่องบินไงผมก็เลยเนี่ย
คนวิ่ง ใจเย็นใจเย็น
ไปเลยไปเถอะไปเถอะตรงนี้มันไม่ไปเครื่องบินเลย
ไปรอเครื่องบินเลยเราอะ
โอ้โห ไปแล้วรถสตาฟเรา เอาละตามกันมานะครับตอนนี้เอาแค่เก้าคนแรกใช่ไหม
ไปเครื่องบินเลยเดี๋ยวตามไปทัน
เฮ้ยคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
เก้าคนแรก
พุ่งพุ่งพุ่งมาเลยอ่ะ
ไม่ไม่มันไม่
อยู่ที่เอง
คนนี้ทำไมพุ่งมา
ได้พุ่งมันโดนชนมาหรือเปล่า
อ๋อ
อ่
มันถูกชนมาไหม
อ๋อ
า
ปิวอยู่
ใช่ไหมไปขึ้นเครื่องบินเลย
ผมว่าคนที่จะเข้ามาได้นี่สองคนนะมีอยู่เท่านี้ไอ้พวกข้างหลังนี่
ไอไอส่งขึ้นฮอก่อนลูกโอไป
เออไปส่งขึ้นฮอก่อน
เฮ้ยไม่ยากหรอกโหมันเร็วอยู่เราเร็วอยู่
ไม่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 เออต้องไปส่งก่อนได้เตรียมพร้อม
พี่โอเวลาค้างว่ะ
ต้องเตรียมพร้อมแบบมาปุ๊บขึ้นไป เลยใช่ไหม
ใช่เออไปเลยเนี่ย
ครบสามครบสาม
รีบ
พี่โอพี่โอ
คนสามสามปุ๊บครับ
ลอสซันโตสโอ้มีป้ายบอก
เดี๋ยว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 
พี่โอ
ทางเนี่ย
โอ้โหว่าแล้วไง
เอ้ยไม่ใช่
พีซีทำไมวะ
โอเวลาเวลาค้างว่ะ
คันนี้แล้วกันมา
แย่งรถแย่งรถมันดิ
บิ๊กเวลาค้างเหรอ
เดี๋ยวช่วยขับรถไปรอที่นู้นเลยว่า
โอ้โห มีคนกำลังพยายามวิ่งมาเยอะเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงทิ้งหมดใครไม่ผ่าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นไอ้แก๊งเขียวเขียวนี่ยังไงครับเนี่ย
แม็กอัพขอคำสั่งน้ำมันเครื่องบินหน่อย
สีเขียวใครครับผมสีเขียว
ขึ้นขึ้นเลยเดี๋ยวเติมให้ขึ้นเลยเดี๋ยวเติมให้
จัดการให้หน่อยครับ น้ำมันด้วยน้ำมันด้วย
สีเขียว สีหอด้านบนอยู่นะ
เอาละครับตอนนี้ยังไม่มีใครมาขึ้นฮอทั้งสามลำนะตอนนี้
ตาเลยตาเลยคนเริ่มมาตาเลยตาเลย
วันนี้เฮ้ยผมเหมือนเห็นมีใครพุ่งมาดูในแมปดีๆหน่อยเห็นไหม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 
โอเคโอเคโอเคมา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 
กูพอรู้แล้วแหละ
ดูในแมป
ขึ้นได้ฮอลำละสามคัน
เฮ้ยไอ้คนในโปอ่ะ
เฮ้ยคันละสามคน
ไอ้คนนี้ ไอ้แปดสามอ่ะที่เห็นพุ่งมาเลยอ่ะ
แต่สามโปเหรอ
เฮ้ยไอ้บอสโปไอ้บอสไอ้นี่ไอ้บอส
ไอ้บอสโป
เรียบร้อยครับ
ไอ้บอสอ่ะไม่ใช่
ไม่ขึ้น
แปดสาม
บอสอ่ะ
เห็นตั้งนานแล้วเห็นตั้งนาน
ฮอครับ
ขึ้นฮอเลยครับขึ้นฮอเลยใครมา
แล้ว
ไม่ใช่
ขึ้น
ถึงแล้ว
บอสอ่ะ
ฮอเลยครับ
วิ่งขึ้นฮอเลย
ฮออะไร
ใครมาถึงแล้วขึ้น
ไม่ได้มัน
ขึ้น
ฮอแล้วครับ
ไกยินอ่ะ
ฮอเลย
ขึ้นได้แค่เก้าคนนะเก้าคนแรกนะจากนั้น
ได้เก้าคนนะทั้งหมดเก้าคนนะครับ
คันไหนเต็มแล้วบินขึ้นเลยนะคันไหนเต็มแล้วบินขึ้นเลย
ได้ได้
ไอดีสิบหกไอดีสิบหก
คันกูยังไม่มีใครขึ้นเลย
สิบหก สิบหกสิบหก
มาว่ะเฮ้ยมาแล้วว่ะ
มาวะ
ใช่ครับ
ไอดีสิบหกมาแล้ว
มาวะ
เลือกขึ้นเครื่อง
มาแล้ว
ขึ้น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 
บินเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
มา ลำกลางไปก่อนเลย
มาขึ้นคันนี้แล้วมาขึ้นคันนี้แล้วไอ้จับจับคันนี้
ขึ้นคันกลางดิคันกลางดิคันกลางอีกคนเดียวจะเต็มแล้วเร็ว
เร็วเร็วเร็วคันซ้ายอีกคนนึง
จับคันนี้
ๆคันซ้ายอีกคนเดียวคันกลางอีกคนเดียวคันขวาอีกสามคนนะครับ
มาเร็วเร็วรีบมาเร็วรีบมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
คันซ้ายครับคันคันซ้ายคนนึง
คันกลาง
เร็วเร็ว
คันซ้าย
อีกคนเดียวคันกลางอีกคนเดียว
เร็วเร็ว ไอ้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 
เต็มแล้วบินเลยเต็มแล้ว
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
ไอ้เมฆ
บินเลยเต็มแล้วบินเลยบินเลย
มาซ้ายเร็วซ้ายเร็ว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 ซ้ายเร็วเร็วซ้ายซ้าย
ไอ้เมฆเร็ว แล้วของกูเหลืออีกขึ้นมาดิเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็ว
เร็วเร็วกดอี
เออได้แล้วแล้ว
เต็มแล้วบินเลยครับเต็มแล้วบินเลยครับ
เฮ้ยไอ้นี่มันลากคนออกจากคอปเตอร์อะไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไอ้
มันลากคนออกจากคอปเตอร์เลย
ไม่โยนใครหรอก
มันลากคนออกจากคอปเตอร์
กูเห็นชัดเจนเลย
มาถึงนี่นะ
มันลาก
ไม่ใครโดนลากลงจากคอปเตอร์
ไอ้เหี้ยคนออกจากคอปเตอร์ไอ้เหี้ยกูมา
ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่สิบเจ็ดลาก
โอ้โห
คอปเตอร์เลยไอ้ที่สิบไอ้ที่เจ็ดอ่ะ
เอ้ยกูหาแบบกูกำลังจะขึ้นไอ้นี่แม่ง
ก็กวนตีนอ่ะ
ขึ้นมาแม่งลากลงไปเลยไอ้เหี้ย
แม่งมันลากลงเลยอ่ะ
เดี๋ยวครับคนคนที่ขึ้นเครื่องบินมาได้อย่าเพิ่งใจเย็นนะครับต้องโดนตัดออกอีกสี่คนนะ
แล้วลงหน้าตาเฉย
อ่าทั้งหมดที่ผ่านเข้ามานี่มีเก้าคนเท่านั้นนะฮะ
เดี๋ยวโดนตัดออกอีกนะ
ยินดีด้วยนะคนที่ที่ขึ้นคอปเตอร์ภารกิจต่อไปที่คุณจะต้องไปเจอนะยากมากนะขอให้เตรียมตัวเตรียมใจกันนะ
เดี๋ยวให้ว่ายน้ำ
เฮ้ยผมเห็นใครตกลงไป
โอ้
ไม่ได้ปะ
ฮอใครฮอลำไหนแม่งบินโคตรสูงมานะ
อ๋อ
ทำตามคำสั่งนะครับผมใจเย็นๆนะคนที่นั่งเครื่องบิน
โอ้ขับดีอยู่แล้วเชื่อใจเลย
เฮ้ยจอดจอดตรงนี้จอดตรงนี้ไม่ต้องลงน้ำหรอกจอดตรงนี้
ลงน้ำเหรอ
ให้มันลงเอง
ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะให้ยืนเข้าแถวตรงนี้
เดี๋ยวยืนเข้าแถวตรงนี้ครับอย่าเพิ่งลงน้ำนะกูเลยว่ะ
มายืนเข้าแถวครับยืนเข้าแถวเลย
อย่าเพิ่งลงน้ำนะกูเลยว่ะ
ยืนรอเลยครับยืนรอยืนยืนอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลง
จอดเลยจอดเลยครับลงเลย
เข้าแถวรอเลย
อ่าเข้าแถวรอครับเข้าแถวครับเข้าแถวเข้าแถว
หน้ากระดานนะครับหน้ากระดานช็อตนี้รู้ยัง
เราจะจำเราจะจำไอดีไว้ว่ามีไอดีอะไรมั่ง
เข้าแถวนะครับ มีไอดีอะไรบ้างจำเลย
เอ้ยใครล่วงไปก่อนนะไอ้สัตว์
กูกูเองกูเองแหละ
กูจำได้เลยใครแม่งลากคนลงจากเครื่องบินไอ้เนี่ย
ไอ้นี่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 ไอ้เนี่ยเนี่ยคนไหนวะไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้ไอ้ไม่ไอ้กางเกงม่วง
กูเองแหละ
ห้า
เนี่ยจำได้เลย
กูขึ้นมารอ
สามเนี่ย ห้าสามด้วยเมื่อกี้เห็นเลยเมื่อกี้ห้าสามกระโดดขึ้นมาแม่ง
เฮ้ย
อ่าสตาร์ทลงมาก่อนเลยลงมาเร็ว
ลากลง ไปเลย
โอเค
ขึ้นมาขึ้นมาเรือเลยลากคนเหรอ
ตอนนี้มีเก้าคนนะเก้าคนที่อยู่ที่นี่จะโดนคัดออกอีกสองคนนะโอเคทุกคนตรงนี้ต้องโดดน้ำแล้วก็วิ่งไปที่ตัวเอ็นของแผนที่นะ
ว่ายกลางตัวเองเลยนะ
ใช่ว่าย
ว่ายแบบสวย
โอ้ยจับเข้ารอบเว้ย
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเรือแล้วก็โดดขึ้นเรืออีกสองคนสุดท้าย
โป๊ะโป๊ะ
จะโดนยิงทิ้งอ่า
นะครับเข้ารอบ
บดไปส่งกูที่เรือยอชต์เลยบด
โอเค
ฮะ
ไปไปคัดพวกที่มา
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ
เฮ้ยเอ้าเอ้า
กูไปที่เรือเลยนะ
ทุกคน
เอ้าตกใจหมดโอ้
เอาไอ้เหี้ยรถฟีโน่มาจากไหนวะ
ไปรอที่เรือยอชต์เลยนะ
วีโน่สตาฟขับมา
ไปรอที่เรือยอชต์ละ
<laughs> สตาร์เข้ามาเหรอ
พวกมึงว่ายเอาเองว่ะ
โอเคมามาเริ่มกันเลยดีกว่าสามสองหนึ่งไป
ไปแล้ว
โดดครับผมโดดเลย
เอาครับถึงกิจกรรมที่สองครับผมอู้มากันแล้ว
ว่ายไปเรื่อยๆครับแล้วถ้าเจอเรือย้อนให้ขึ้นไปทันทีเลยนะครับ
ถ้าเจอเรือยอชต์นะครับขึ้นไปทันทีครับอู้
เอาแล้วเรือเอาแล้วเรือผมอ่ะแล้วเรือผมอ่ะ
โอ้ไอ้นี่แม่งว่ายแม่งว่ายคนแรกอะไอ้เนี่ยไอ้นี่อีกแล้วไอ้ที่หนึ่งอะ
กูผ่านเรียบร้อยแล้ว ใครอ่ะ
ไอ้นั่นอะไอ้ที่มันวิ่งมาที่หนึ่งอะใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้อีกคนนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ อีกคนนึงคนนึงวิ่งเก่งแต่อีกคนนึงว่ายน้ำ
ไปรอเรือเลย
เอ้ย
เอ้ยไม่คุณแม็กคุณแม็กครับคุณแม็กดึงผมไปลงเรือย้อนหน่อยครับ
โอ้ได้เลยนะครับ
ดึงมาผมหน่อย
ครับผมดึงผมไปด้วยครับผม
เฮ้ยเฮ้ยใครสีดำทะลุมาเลย
โอเคครับ
เดี๋ยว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 ทำไมห้าสาม
อ่ะ
เดี๋ยว
ว่ายน้ำไวจังวะ
โอ
เอฟ พี เอส
้
เปล่า F F F P S Limit ไง
เนี่ย
มีคนขับฮอว่ะ
อ๋อสตาฟเราเอง
สตาฟสตาฟ
เฮ้ยดึงผมไปหน่อยครับผม ไอ ดี แปดอ่ะ
มีสองลำนะแต่เครื่องบินไม่ใช่พวกเรา
<laughs> อ่า
อ๋อ ไอ ดี แปดนะฮะ
ตอนนี้ครับจัดการยิงมันเอ้ยเอาใครวะเนี่ยใครเนี่ย
เอ้าใครเอ่ยหกศูนย์ใช่หรือเปล่า
จัดเลยครับจัดเลยจัดเลยจัดเลยยิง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 
หกศูนย์ครับหกศูนย์
ไอดีหกศูนย์เหรอ
หกศูนย์ครับหกศูนย์โกงครับแบนเลยครับ
มาถึงเรือยอชต์เลยเหรอนี่
โอ้เข้ามาได้ไง
ศูนย์ ผมไม่เห็นว่าผมไม่เห็นว่าเขาผ่านนะเอาแล้วเขาไปอยู่เรือยอชต์ได้ไง
ข้ามเลย หกศูนย์หกศูนย์
ไม่ไม่ไม่หกศูนย์ไม่
ไม่มันขับมันขับฮอมา
ไม่ใช่คนร่วมกิจกรรมนะ
อ่าจำได้อยู่
อยู่ดีๆมารอที่เรือยอชต์ไม่ได้มันโกงกันไม่ได้
ใครจะมาคนแรก
ดึงด้วย
คัดออกสองคนสุดท้ายนะครับผม
ไอดีแปด แม็ก
จะเอาเจ็ดคนนะครับผม
ใช่ครับ โอ้สไน
เอาแค่เจ็ดคนนะเจ็ดคนนะ
โอ้โหห้องน้ำนี่ดีนะเรือยอชต์เนี่ย
ส่งไปกูไปที่เจสันก่อนดิ
ขึ้นมาปุ๊บนั่งรอเลยครับนั่ง
แม็ก
เอาละครับเอาละครับผ่านแล้วหนึ่งคนเรียบร้อย
รอเลย
เอามีโดดด้วย
บอกแล้วครับกิจกรรมนี้ยากครับผมบอกแล้ว
คนที่สองมาครับคนที่สองมาแล้วคนที่สองนี่
ดีเจ็ดผ่านว่ะเฮ้ย
คนนี้แม่งลากคนลงหอแล้วเนี่ยเนี่ย
ใช่มันลากคนลงฮอยเนี่ย
คือจำได้
รู้สึกว่าจะแก๊งอาเบะด้วย
โคตรจะ
ที่สามใครครับคนที่
แก๊ง
โอ้ใช่เลยแกกับเอ
สาม โอ้ยห้าสิบสองห้าสิบสองครับห้าสิบสองโอ้สามโอ้เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
ก็ให้ดึงไปด้วยนะ
มาครับด่วนครับตอนนี้นะรู้ยัง
จำไม่ดีด้วยนะใครได้ที่หนึ่งเมื่อกี้
อ่า
ยังยังยัง
ให้เหลือห้าคนเลย
ยังยังยังเดี๋ยวไปเจสันต่อ
เราไปข้าง
เดี๋ยวโชคขึ้นมา
ตอนนี้เราได้กี่คนแล้วได้สามคนแล้ว
สามคนละโอเคครับคนที่สี่กำลังว่ายมาอู้ขึ้นแรงครับขึ้นแรงต้องเข้าใจนะ
โอ้จะไม่ไหมเนี่ยหรือมึงจะว่ายกลับ
โอเค
อีกสามคนนะครับอีกสาม
กูยังคาอยู่ตรง
อีกสาม
คน
เลยเนี่ย
คนอีกสามคนสุดท้ายนะครับใคร
กูมารับแล้วเร็วๆ
เอามารับเหรอไปเลย
โอ้ยโอ้ยเฮียขึ้นแรงว่ะ
ดีที่มารับเฮีย
ขึ้นแรงขับไว้ขับไว้คนหนึ่งขับไว้คนหนึ่งดิ
ขับไว้คนหนึงดิ
ขึ้นมันแรงตามเราขับด้วยครับ
เลยแล้วใครขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใครเนี่ย
สตาฟเราขับด้วยครับ
ครบยังเนี่ยครบยังครบยัง
ใครบักใต้เรือครับอู้สตาฟเรานี่เอง
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ครบยังครบยัง
มันมันเสือกไงน่ะมันไม่ได้หรอก
โอ้ตายตายตายแล้วตายแล้วเฮีย
เต็มยังครับได้เท่าไหร่ละ
โอ้ยโอ้ยมีคนเกรียนโอ้โหเฮียมาทั้งลำเรืออ๋อลูกโอ
โอ้ลูกโอเองนะมาทั้งลำเรือ
อ้าว ตุรกี
เดี๋ยวเราได้ครบยังเนี่ย
ครบแล้วครบแล้วไอ้นู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มาจากไหนครับมันโดดลงจากเครื่อง
ครบยัง
เจ็ด
บินมันไม่รู้
เจ็ดคนละเจ็ดคนละไปเลย
เก็บมันดิเก็บมันดิตายแล้วเก็บมัน
ขี่หนีเลย เออขี่หนีแล้วเรา
โอเคครับตอนนี้ก็ครบเจ็ดคนเรียบร้อยนะครับอู้
อ่าโอเคครบเรียบร้อย
โอเค
ดึงไปเลย
ไปสู่กิจกรรมใหม่กันเลย
เจสันต่อ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งคนล่วงหนึ่งคนห้าสิบ
นะครับเจสัน
รู้สึกว่าคนที่บริจาคไปนี่
เจ็ด
ครับ
คนที่บริจาคจริงก็ไม่น่า
ครับ ครับ
ห้าสิบเจ็ดครับห้าสิบเจ็ดยิงแม่งดิ
บดบดจะยินดิบด
เอาละครับกิจกรรมนี้จะมีคนรอดห้าคนนะครับแล้วเราจะคัดออกสองคนนะครับโอเคมาเดี๋ยวนับเดี๋ยวให้สัญญาณเดี๋ยวนับเดี๋ยวให้สัญญาณ
สัญญาณดิ อุ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แม็กแม็กแม็กดึงโชคกันดิสตาร์ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้แค่สองคนก่อนตอนนี้เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปสามสองหนึ่งลุยเจสันจัดการเลยคัดออกสองคนนะครับสองคนนะครับอย่าอยู่กับที่
ก็นี่ไง
ตายครับเรียบร้อยแล้วอีกคนหนึ่งใคร
นะครับ ตายไปหนึ่งแล้วนะตายไปหนึ่งแล้วโอเคโอเค
ครบยัง
เรียบร้อยพอพอ
โอ้
ครบ
พอพอ
จับไม่น่าเลยจับไม่น่าเลย
แล้ว พอเปลี่ยนครับ
โอเคครับก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบไปยืนทางนู้นครับคนที่ผ่านที่ผ่านยืนทาง
หน้ากระดานครับหน้ากระดานหน้ากระดาน
ฝรั่งนะครับ
ไอ้สตาฟมานี่ดิ
โอเคผ่านกันห้าคนโอเคต่อไปทุกคนเนี่ยได้รางวัลทุกคนนะทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยได้รางวัลทุกคนเลยเดี๋ยวไปจัดอันดับกันว่าใครจะได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้านะ
โอเคเรียบร้อย
โอเคสุดท้ายแล้วนะ
เติ้ล ใช่ใช่ดีสิบเจ็ดเนี่ย
เดี๋ยวกูรอด้านบน
โอเคตอนนี้ก็กิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับ
ไปรอด้านบนไป
มีผู้ผ่านแค่ห้าคนครั้งนี้เราจะจัดอันดับนะว่าใครจะได้รางวัลอันดับหนึ่งถึงอันดับห้านะโอเคพร้อมแล้วก็ไม่เสียเวลานะไปลุยกันเลยดีกว่าสาม
ไปดิเดินไปดิ
แนะนำนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นกลับมากลับมา
แนะนำค่อยๆวิ่งนะครับผมถ้าวิ่งไวตกแล้วก็ต้องว่ายน้ำขึ้นเองนะ
ต้องว่ายน้ำขึ้นนะไม่มีไอ้นี่ไม่มีช่วยนะสามสองหนึ่งไป
สามารถต่อยกันได้นะครับต่อยแกล้งกันได้
ไปเลยไปเลยไปเลยโอเค
ต่อยกันได้นะครับต่อยกันได้ต่อยกันได้นะต่อยกันได้
โอ้
เนี่ยเป็นสตาฟล่วงเอง
ไปแล้วอู้ล่วงแล้วอู้ล่วงแล้วสวยนะบอกเลยแต่ไม่ต้องห่วงได้รางวัลแน่นอนแต่ได้อันดับห้านะซึ่งมันน้อยนิดใครอันดับหนึ่งได้บัตรทูด้วยนะครับตอนนี้อัดฉีดหน่อยอัดฉีดหน่อยบัตรทูร้อยห้าสิบเลยนะเออ
ลวง โอ้ยอย่าเพิ่งอันนี้เดี๋ยวเปิดเฟซกันบัตรทูอยู่ในเฟซเนี่ย
เดี๋ยวแม่งต่อยกันตาย
บัตรทูใช้แล้วป่ะพี่
ตกคือต้องว่ายน้ำนะครับผม
บัตรทู
โอ้ดูถูกเซิร์ฟเรามากอ่ะ
สปอนเซอร์
อู้
ดูถูกเซิร์ฟนี้มากอ่ะ
อู้บัตรทูใจแล้วเขาบอก
ดูถูกมากเลยอ่ะ
ใคร
เอาล่วงอู้ล่วง
อ้าวห้าสามล่วงเลย
ล่วงไปแล้วห้าสามล่วงครับอู้
อุ้ยห้าสามล่วงแล้ว
ไอไอดีเจ็ดไม่วิ่งเลยอ่ะ
มาแล้ว ตอนนี้
ไอดีเจ็ดไม่วิ่งเลย
ตอนนี้ไอดีสาม
ดีสามจะเป็นผู้คนแรกไหมครับโอ้ย
จะเป็นคนแรกไหม ระวังนะระวังนะมันล่วงเอาตรงนี้คือแย่นะ
ไอดีเจ็ดไม่วิ่งเลย
จบนะเรื่องนี้จบนะ
อู้
แต่โชควิ่งดีแต่โชค
ตรงนี้จบนะ
สามารถคัดต่อย
ไม่ไม่
เงินรางวัล
ได้นะครับ
จะ
ห้าร้อยล้านครับอู้
ไปทางนู้นดิจะดูไอดีเจ็ดอยู่
ไอ
เรียบร้อย
จะดูไอ
ดีสามที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งไอดีสามที่หนึ่งว่ะที่
ไอดีสาม
สาม
สอง
เหรอ
ที่สองมาแล้วโอ้โห
ดึงผมไปหน่อยดิผมไปหน่อย
สามห้าสองครับ
ไอดีห้า สอง
ห้าสอง
โอเค
ไอดีเจ็ดแม่งไม่ขยับเลย
จดจดจดไว้ด้วยจดไว้ด้วยบอสจดไว้ด้วย
อ่าจดจด
เอามึงดันกูตกอ่ะดึงไปด้วยดิเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ไอดีเจ็ดเงียบ
ผมดูคลิปมาเขาบอกอู้ได้ที่หนึ่งพอดูคลิปมาใช่ไหมเนี่ย
โอเค
เจ็ดโอเคไอดีสามที่สามก็ไอดีสิบเจ็ดนะโอเค
สามห้าสองแล้วก็
อีกสองคนเนี่ยยัง
ไอดีไอดีเจ็ดยืนเฉยไอดีเจ็ด
ยังอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
ไม่ขยับ
ไอดีเจ็ดสละสิทธิ์
อะไร
ไอดีเจ็ดมันยืนนิ่งอ่ะ
มา เฮ้ยมาแล้วเว้ยหนุนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชคใจเย็นเราให้โอกาสเขาก่อน
โอเคผ่านไปเลยครับผ่านไปเลยโอเค
ไม่มันยืนมันยืนนิ่งตั้งนานแล้วนะ
งั้นเขาได้
สงสัยเราต้อง
น่าจะได้ที่โหล
เราต้องเอา
เฮ้ยมันละมันจะดึงตูเนี่ยสตาร์ตกน้ำเนี่ยไอหาบอสมันดันตกเนี่ย
ห้ามา
โอ้โหจบเลย
อ่าไอดีเจ็ดนี่ถือว่าสละสิทธิ์ไหมเอ่ยแฮนด์แม็กถ้ายืน
ถือว่า
ไม่
นิ่ง
ถือว่า
ไม่ไม่ไม่ถือเวลาที่ห้า
ถือว่าได้ที่ห้าเพราะว่ามาถึงตรงนี้ก็ต้องได้แน่นอน
ที่โหลอ่ะ
งั้นปล่อยไว้ตรงนี้แล้วกัน
อืม เราคัดเรียบร้อยแล้วไง
โอ้ตกโอ้ไหน
แล้ว
โอเค
ไหนเนี่ย
ก็ห้าสิบสามนะห้าสิบสามได้ที่สามที่สี่ใช่ไหม
ห้าสามได้ที่สี่ใช่ป่ะโอเคครับมาตรงนี้มาตรงนี้มาเรียงมาเรียง
สี่ ไอดีสุดท้ายที่ห้าได้เท่าไหร่ที่ห้า
มาเรียงกันใครได้ที่หนึ่งที่สอง
มาเรียงมาเรียงตรงนี้มาเรียงตรงนี้โอเคก็จบไปนะกิจกรรมนี้
ได้ไอดีเท่าไหร่เจ็ด
ครับสำหรับวันนี้ที่หนึ่งก็จะเป็นกูไม่รู้ ดอท คอม นะที่สองก็ <laughs> อะไรวะมันชื่ออะไรชื่อสีดำมองไม่เห็นว่ะ
กูไม่รู้เออชื่อดำว่ะไอ้ซีซีเนมเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยได้ไหมว่าเปลี่ยนเป็นสีซาบอด
ซาบอตอ่าซาบอตแล้วก็แซด
ซาบอด เดพีเอ็มเอสก็คนเดเมื่อเช้าไล่ยิงอยู่ฮะ
แล้วก็สายฟ้า
แจ้งสำหรับ ไอ ดี สามนะครับที่หนึ่งรู้สึกว่าตอนนี้มีคนซิปกันว่าจะไล่ค่า ไอ ดี สามนะ
อู้ดีนะเขากำลังรวมหัวกันนะรู้ยัง
อ้าว
ไอดีสามนะ
แจ้งสามร้อยที่สามอ่ะ
เตรียมตัวไว้นะ
ไอดีสามไอดีสาม
ไอดี
ดีสาม
ต้องแจกเงินแล้วไอดีสามนี้ได้
สาม ไอดีสามนะห้าร้อยสามร้อย
ที่หนึ่ง
เอ็ม เท่าไหร่วะห้าร้อย
สามร้อยล้านใช่ไหมสามร้อยล้านที่
เออสามร้อย เอ็ม
ร้อยห้าสิบทูกับอะไรนะ
สองนี่เท่าไหร่
กับร้อยห้าสิบทัวร์
ที่สามโอ้โอ้ที่หนึ่งนี่สามร้อยล้านกับร้อยห้าสิบทูที่
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่ครับที่สองร้อยร้อยล้านครับผม
สองอ่ะ ร้อยล้านกับอะไร
กูอ่าน
ใช่ไหมกับห้าสิบ
กูอ่านก่อนมึง
เรา
ทูครับ
อย่ามึงอย่าเพิ่งพูดมั่วกันดิ
ไปปล้นแม่งกันเองดีกว่า
ที่หนึ่งครับรางวัลนะฮะสามร้อย เอ็ม กับบัตรทูห้าสิบที่สองหนึ่งร้อย เอ็ม กับบัตรทูห้าสิบที่สามครับห้าสิบ เอ็ม กับอีกหนึ่งหมื่น point ที่สี่
มันบอกแอดเดมมา
ยี่สิบห้า เอ็ม กับห้าพัน point ที่ห้านี่สิบห้า เอ็ม หนึ่งพัน point ครับตรงที่ห้านี่สละสิทธิ์นะฮะเขาไม่เข้าเส้นชัย
ที่ห้าหลุดแล้วด้วยเรียบร้อยครับผม
แม่งมากันเป็นขโยงเลยเว้ย
โอเค
อ่า
มาเป็นขโยงเลย
เรียบร้อย กิจกรรมนี้ก็จบไปด้วยดีแล้วกันนะเรียบร้อยเหลือแต่เงินนะเดี๋ยวเอ็มไปโอนเงินให้ทุกคนนะโอ้
อ่าสรุป อืม
เรียบร้อยงั้นก็จบกิจกรรมครั้งนี้ไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะยืดเยอะ
เอาแอดสวัสดี
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่จัดงาน
ให้กูมาจัดการไอ้พวกที่เกรียนด่านกู
<laughs> ไป ลาก่อยโอ้กิจกรรมนี้แบบจริงๆจะตั้งแต่ห้าโมงแล้วถ้าผมหลับนะครับผมก็ขอไปทุกคนด้วยต้องมาจัดตอนหนึ่งทุ่มไปละ
เจอกันครับ